Japan Expo Thailand 2023 นะคะ ก็ครั้งนี้เป็นปีแรกที่เราร่วมกับทาง Tellscore นะคะก็คุณปูอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เราถือว่าตอนนี้นะคะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะสำหรับ Influencer เนี่ยมีบทบาทมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ category อะไรก็แล้วแต่อาหารการกินแฟชั่นดีไซน์หรืออะไรก็ตามที่คุณรักนะคะ คุณทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด วันนี้เราเห็นถึงคุณค่าตรงนั้น และงาน Japan Expo เราก็ได้จัดต้องบอกว่าเรามีรางวัล Japan Expo Award มาหลายปีแล้ว ปีนี้เรากับทางสถานทูตนะคะ รวมถึงกับ Tellscore ก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้คุณค่าตรงนี้กับอีกหนึ่งรางวัลก็คือ Japan Expo Influencer Award ในแต่ละสาขานะคะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้เกียรติแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันบนเวทีแห่งนี้ในปีแรกนะคะ เราจะเห็นความคึกคักอบอุ่นมากๆเลย ทุกคนก็เหมือนพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็อยากให้ตรงนี้เนี่ยเป็นสะพานที่เชื่อมโยงสำหรับ Influencer แล้วก็ความรักของคุณที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะคะค่ะ
คุณปูค่ะความรู้สึกยังไงบ้างคะเห็นบรรยากาศการรับรางวัลนี้
ค่ะสุดยอดมากๆนะคะ ก็เป็นปีแรกที่ได้รับโอกาสนะคะจาก Japan Expo นะคะ ปกติคนนึกถึง Japan Expo ก็นึกถึงนะคะศิลปินนะคะแล้วก็วัฒนธรรมการศึกษาอาหารการเดินทางต่างๆท่องเที่ยวนะคะ แต่ปีนี้ค่ะ เรามีโอกาสที่คุยกับคุณเกิร์ลนะคะคุยกับทาง Japan Expo แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มหมวด Soft Power ด้าน Influencer นะคะ ก็คือเป็นศิลปินน้องๆอีกหลายๆท่านนะคะที่เป็น Influencer Creator ที่ส่งเสริมนะคะความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสดีๆต่อๆไปค่ะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนน้องเฟย์น้องเฟย์เป็นคอสเพย์เนอะน้องเฟย์ความรู้สึกในการรับรางวัลนี้ค่ะ
จริงๆ ปีนี้นี่ได้เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงเลยที่แบบ Japan Expo ได้ให้ความกรุณา แล้วก็ทาง Tellscore ด้วยที่เลือกเฟย์ขึ้นมานะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคน แล้วก็ทาง Japan Expo มากๆ เลยค่ะ
ค่ะ
จ้ะอ่ะมาเลยทำมาเลยจ้ะหนูว่าได้เลยจ้ะ
ของเป้ยเหรอคะ อุ้ยดีใจมาก ๆ ค่ะที่ Japan Expo จัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้พื้นที่แบบให้เราเนี่ยมาได้แสดงความสามารถมาปล่อยของนะคะ ก็อยากให้จัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อย ๆ หลาย ๆ ปีเลยค่ะ ชอบมาก
โอเคอ่ะหนูเลยลูกต่อเลย
ค่ะก็ขอบคุณ Japan Expo สำหรับรางวัลนะคะ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าทาง Japan Expo จะมอบรางวัลนี้ให้ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็หวังว่าจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยค่ะ
ลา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 
แฮร์รี่ด้วยค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณมากเลยที่คณะกรรมการคณะผู้จัดงานทุกท่านเห็นสิ่งเล็กๆที่เราทำเนาะงานที่เราทำแล้วมันก็เป็นแรงบันดาลใจหนูว่าสำหรับ influ ทุกๆท่านที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ตอบแทนคืนกับสังคม
ได้ข่าวว่าวันนี้ทำผมสี
ทำผมสีนี้มาเพื่องานนี้เลย
ซากุระเลยใช่ไหมคะ
ดอกซากุระบานแล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
โอเคผู้หญิงน้องผู้หญิง
ก็ขอบคุณนะคะที่เลือกโอกาสนะคะเพราะว่าลิตาก็ติดตาม Japan Expo มาทุกปีอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะ
โอเคคนหลังเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณ
สรุปบานยัง
คือตอนแรกที่ทำคลิปเนี่ยก็ ว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเนาะเป็นหลักเนาะแต่ว่าพอผลตอบรับบอกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยไปสร้างให้คนอื่นได้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ผู้ร่วมงานด้วยแล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เนาะก็จะสร้างผลงานดีๆต่อไปด้วยครับ
โอเคค่ะคุณโทโมตบท้ายนิดนึงคุณโทโม ค่ะกับรางวัลนี้ยังไงนะคะญี่ปุ่นความเป็นญี่ปุ่นเลยค่ะ
素晴らしい日本の愛をつなげてくださっている方々、Influencer の方々に今日こうやってチケットをしてすごく本当に感謝しております。また皆様これからも
นะคะคุณนุ๊กก็บอกว่าขอขอบพระคุณทุกท่านด้วย แล้วก็รู้สึกขอขอบพระคุณจากใจจริงสำหรับ Influencer ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้ จากนี้ไปก็ขอให้เชื่อมโยงไทยกับญี่ปุ่นอันนี้เติมเอง <laughs> ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเคค่ะ